สภาผู้แทนราษฎรผ่านความเห็นชอบร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วาระ สาม สองร้อยเจ็ดสิบ ต่อ หกสิบ เสียง ขณะนายกรัฐมนตรียืนยันใช้จ่ายงบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพ ลดปัญหาความเหลื่อมล้ำ และกระจายผลประโยชน์ไปยังประชาชนอย่างทั่วถึงและเป็นธรรม การประชุมสภาผู้แทนราษฎรมีการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งที่ประชุมพิจารณาผ่านความเห็นชอบในวาระสองและวาระสามแล้วโดยใช้เวลาการพิจารณารวมสามวัน ท้ายที่สุดที่ประชุมเห็นชอบในวาระสามด้วยคะแนน สองร้อยเจ็ดสิบ ต่อ หกสิบ เสียง งดออกเสียง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เสียง ซึ่งร่างพระราชบัญญัติงบประมาณนี้ในวาระแรกวงเงินงบประมาณตั้งไว้ สามจุดสาม ล้านล้านบาท โดยคณะกรรมาธิการวิสามัญในการพิจารณาที่มีนายสันติพร้อมพัฒน์เป็นประธาน มีการพิจารณาปรับลดงบประมาณลงกว่า สามหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท เพื่อนำไปจัดสรรให้กับกระทรวงสาธารณสุข กระทรวงมหาดไทย องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งนับเป็นครั้งแรกที่มีการปรับลดวงเงินงบประมาณลง ทำให้งบประมาณไม่เต็มวงเงินตามที่ตั้งไว้โดยกรรมาธิการยืนยันพิจารณาปรับลดและเพิ่มงบประมาณเป็นไปตามแผนยุทธศาสตร์ชาติ คำนึงถึงความพร้อมในการใช้จ่ายและเป็นประโยชน์ต่อประชาชนเป็นสำคัญ สำหรับภาพรวมการอภิปรายตลอด สาม วันที่ผ่านมาสมาชิกที่มีการขอสงวนคำแปรยติต่างชี้เห็นถึงการปรับลดงบประมาณ เพราะเห็นว่าการจัดสรรงบประมาณของรัฐบาลยังไม่ตอบโจทย์ในการแก้ไขปัญหาของประเทศ โดยเฉพาะแผนงานการฟื้นฟูเศรษฐกิจ แผนการบูรณาการ โครงการต่างๆมีความซ้ำซ้อน ขณะที่ภายหลังเสร็จสิ้นการเห็นชอบในวาระสามพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมขอบคุณรัฐบาลและสมาชิกที่ผ่านความเห็นชอบร่างพระราชบัญญัติงบประมาณปี หกสี่ ซึ่งถือเป็นเครื่องมือสำคัญในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติขับเคลื่อนแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติรวมไปถึงแผนการปฏิรูปและนโยบายต่างๆของรัฐบาลซึ่งจะเป็นเครื่องมือสำคัญในการขับเคลื่อนนโยบายด้านต่างๆของรัฐบาลเพิ่มขีดความสามารถลดปัญหาความเหลื่อมล้ำพร้อมย้ำว่าการใช้จ่ายงบประมาณจะใช้จ่ายอย่างมีประสิทธิภาพลดความซ้ำซ้อนและกระจายผลประโยชน์ไปยังประชาชนอย่างทั่วถึงและเป็นธรรม ทั้งนี้นายกรัฐมนตรีระบุจะนำทุกข้อคิดเห็นและคำแนะนำของสมาชิกไปประกอบการปรับปรุงเพื่อให้ประชาชนได้รับประโยชน์จากการใช้เงินงบประมาณให้มากที่สุดยืนยันว่างบประมาณดังกล่าวจะนำไปใช้ให้เกิดความคุ้มค่าเกิดประโยชน์ตามวัตถุประสงค์และมาตรการที่กำหนดโดยจะกำกับดูแลเพื่อการใช้จ่ายมีความโปร่งใสบรรลุความสำเร็จตามนโยบายที่รัฐบาลได้กำหนดไว้เพื่อให้ประเทศมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนตามความมุ่งหวังของรัฐบาลและสมาชิกทุกคน